สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันแรกนะคะพี่กัญญาแอฟริกาใต้บ้านนวดนะคะ ก็พักระหว่างการก่อสร้างท่านผู้ชมวันนี้จะไปทำงานช่วยคุณสามีค่ะ ไปทำงานด้วยกับสามีนะคะ ก็ทำงานช่างนะคะ วันนี้ไปดูซิว่าพี่กัญญาจะทำอะไร
Long time, nearly one year.
รอ one year นะคะ
Nog net 'n bietjie aan die kant hier voor toe.
ไปค่ะท่านผู้ชม จะพาไปเที่ยวทั่วเมืองแอฟริกาใต้กันนะคะ
Daai seile en boks en pype en goeders.
วันนี้พี่จะไปติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเขาออเดอร์สั่งตั้งสองเครื่องนะท่านผู้ชม
Dat ek mekaar kom. En ons het verder weg verder.
โอเค ไปดูซิว่าพี่ จะติดตั้งยังไง
Nou kyk ons die, die bote ook agtertoe vat.
นะคะบ๊ายบา ยเช้าเข้าเมืองหน่อยก็จะรถติดนะคะท่านผู้ชม รถติดนะคะ นี่ซ้ายมือมีร้านนวดไทยด้วยท่านผู้ชมอุ้ยแสงแดดมองไม่เห็นนะคะ มองไม่ชัด แสงแดดจ้านี่ก็เป็นร้านไทยอีกนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นร้านนวดไทยนะคะ
It says
โอ
oil full body black massage two fifty.
้
Because no Thai people,
<laughs> ก็ไม่ค่อยมีคนไทยมาทำงานท่านผู้ชมส่วนมากก็จะใช้คนดำนวดนะคะ
but it says Kai Thai.
เพราะคนไทยก็ค่อนข้างที่จะมาลำบาก
African massage.
Moet die Corrie Gerst doen dan, dan sê jy vir my.
Ons sal ons kom kyk. Um,
Okay, maak gaan. Ek stuur vir jou die adres. Baie dankie vir jou moeite, hoor.
maar goed, baie dankie vir jou oproep. Ek waardeer.
En sal jy vir my bel?
<laughs> เข้าใน เมือง
You want to stay young, <laughs> you still do like a
Then, turn left, turn left.
ตอนเช้า เช้ารถก็จะติดนะคะท่านผู้ชม
In five hundred meters, turn right.
รถติดทุกสายนะคะ ตอนเช้า
Sorry.
สายนี้เขาเรียกว่าโรสแบงค์ท่านผู้ชมก็จะเป็นเมืองย่านธุรกิจนะคะ ก็จะมีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะนะคะ เพราะว่าออฟฟิศการทำงานเยอะคนก็จะเข้าในเมืองแล้วก็มาทำงานกันนะคะ มารับเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บโอเคส่งเครื่องนะคะท่านผู้ชม ก็ยังคงขับรถไปเรื่อยๆท่านผู้ชมยังไม่ถึงเลย จะสิบโมงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนี่ก็สายมากๆเลยนะคะ ก็ยังไม่ถึงก็ประมาณอีกสามนาทีนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะกำลังมองหาปากทางเข้านะคะท่านผู้ชม
Your destination is on the left.
In the left เหรอ In the left
No, but I didn't
หาไม่เจอท่านผู้ชมจะเลี้ยวไหนวะอุ้ย
Maybe it's in this.
ม้าเยอะแยะเลยนะคะ
It's phoning.
ที่คนขี่ม้าเลี้ยงม้า หาก่อนท่านผู้ชม
Um,
Baie goed, en jy?
goed, goed. Môre is dit by nommer vyf-en-twintig, né?
Yes, vyf-en-twintig sewe-en-twintig. Ja, jy sal sien is so 'n kleinerige ingang en as jy reg deur agter kyk, sien sien my container staan daar agter.
Ek sien al sulke kruine en blou masjiene en goeters.
Yes, yes, dis die regte plek.
Okay.
Woord van my bak
Moet ek die intercom druk of moet ek hoeter blaas of Dis 'n swart hek, né?
om daar te wees. Ja,
Nee?
ek gaan vir jou gou ja, um, die ou ou wat jy daarmee kan praat,
Ja.
แล้วค่ะทุกท่านด้านในนะคะโอ้ยเยอะแยะเลยมีม้าด้วย
sy naam is
คอนเทนเนอร์อยู่ด้านหน้านะคะโอ้ตู้คอนเทนเนอร์เยอะเลยท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะสองเครื่องใส่ตู้คอนเทนเนอร์นะคะโอ้แดดร้อนมาก ทุกท่านตอนนี้พี่คัญญากับคุณสามีก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชม แทนที่จะยกตู้คอนเทนเนอร์ลงไว้ให้พวกเราทำงานนะคะ ทุกท่านตอนนี้ต้องต้องรอคนดำเอารถเครนมายกตู้คอนเทนเนอร์ลงนะคะ พวกพี่ก็ต้องนั่งรอรถรถอีกนะคะ เพื่อจะยกตู้ลงมาเราถึงจะได้ติดตั้งเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นได้นะคะ ทุกท่านตอนนี้ก็นั่งรอแล้วรออีกนะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สภาพบรรยากาศที่มิดแรนด์นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ปิโตเรียเหมือนต้นคลิปที่พี่พูดผิดเนาะกลับค่ะท่านผู้ชมไม่ได้งานนะคะ วันนี้ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ลงมาสู่พื้นท่านผู้ชมรอไม่ไหวไปงานต่อไปนะคะ วันนี้ก็ fail ค่ะ